บอลทุกสัปดาห์ไหม
ดูทุกสัปดาห์ครับ
ดูดินะ
โอเคอาร์เซนอลไม่ต้องถามไปแล้วดูอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้ว
แล้วคู่อื่นล่ะ
ดูหมด
จริงเหรอ
ทุกคู่ไหมทุก
ที่บ้านดูหมดทุกคู่
พรีเมียร์
ที่บ้านเนี่ยผมจะมีห้องที่เป็นห้องดูบอลเลย
ถ้าบางคนก็ห้องแบบเล่นหุ้น
อ่า
ที่มีจออย่างนี้ถูกไหม
อันนี้เหมือนกัน
จอหลายจอ
อ่ะ
อันนี้มันมีประมาณ10 จอ
เรียง
เรียงนะ
แล้วก็เป็นนั่งไอ้เก้าอี้ที่แบบ
แล้วก็นั่งเก้าอี้แบบสบายอ่ะสบายอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ดูแบบ10 จออันนี้คู่อาร์เซนอลนี่คู่เอเวอร์ตันนี่คู่แมนยูนี่คู่ลิเวอร์พูล
อ่า อ่า
ดูแบบนี้เลย
แล้วก็จิบหน่อย
แล้วเราดูอะดูยังไง
นี่
มันคือมันทำไมมัน
ดูทุกคู่ ดูทุกคู่
ดูยังไงนะ
เพราะจอมันเรียง
เพราะมันจอมาเรียงอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่เรียกว่าห้าห้าอย่างนี้ไม่เหรอเรียง10อย่างนี้เลย
ไม่เรียง10 เลย
ไม่ใช่แล้วผมถามนิดนึงแล้วทำไมถึงแบบไม่ดูอันนี้สัก
ไม่ได้สิ
นิดนึงแล้วก็มาต่อนี้
อยากดูทุกคู่ดูทุกคู่อยากดูทุก
ไม่ได้ อยากดูทุกคู่
ดูยังไงนะ
ต้องยังไง
แล้วจอประมาณ
มึ
85 นิ้ว
งซียูนิดนึงเพราะอันนี้คนพอไม่รู้อ่ะ
อ่า
เขาไม่รู้ว่าการดูบอลจริงๆ
ใช่
ดูยังไง
หลายๆคู่ดูยังไงอันนี้คือกูรูอ่ะดูยังไงครับ
เนี่ย
เออต้องบอกก่อนว่านี่คือกูรูดู
เรียงอย่างงี้
กูรูอ่ะปึ๊บ
นะกูรูดู ไง
โอเคนะ เดี๋ยวไปตัดเป็นไอ้นี่กูหน่อยนะไฟล์กิฟต์ให้กูหน่อยนะ เดี๋ยวกูจะแชร์แม่งให้ทั่วประเทศไทย
ไม่รู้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 
ไม่กูจะแชร์นะกูจะแชร์แล้วกูจะถามว่าจ้างคนแบบนี้เหรอ
คนชอบดูบอลก็ดูหมดแหละ
แล้วสุดท้ายดูรู้เรื่องไหมอะไรอย่างงี้
รู้เรื่องสิ
เออ
เก็บรายละเอียดได้ครบ
ได้หมดทุกอัน และทุกคู่
มหัศจรรย์ว่ะ
ดูไงนะดูไงนะ
มันเหมือนเอาจริงนะมันเหมือนคนคุมเรื่องน้ำลายไม่ได้
คนมันรักในการดูบอล
แต่อันนี้เชื่อจริงเพราะว่า
เออเชื่อ
เขา
เออ
เป็นคนเขาเรียกนะพ่อเป็นคนกลางคืนไปละ
ใช่
เขาจะนอนเกือบเช้าแล้วมั้งพอ
ทุกวันนี้นอนไหมนอนกี่โมง
นอน ไม่นอน นี่ไม่นอนนะ
แล้วทำงานดึกๆทำไงอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่นอน
แล้วตอนเช้า
จัดรายการเลิกตี 3กลับถึงบ้านตี 4
อ่า
แล้ว
อาบน้ำนั่ง
ครับ
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ง่วงเหรอ
ทำไมไม่ง่วง
ไม่ง่วง
ไอ้อันนี้เรื่องจริง
ไม่นอนเหรอไม่
ไม่ง่วง
นะอันนี้เรื่องจริงนะ
นอนเหรอ
ไม่ง่วงไม่นอน
ปุ๊บเสร็จเอาแล้วพอถึงเช้าเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อ
อาบน้ำ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อาบน้ำรอบ
เพิ่งอาบตอนตี 4แล้วก็อาบใหม่
อาบอีกรอบหนึ่ง
เพื่อให้ตัวเองสดชื่นขึ้นแล้วไป
สดชื่น
ปุ๊บแล้วทำงาน
ไงต่อ
แล้วก็ออกมาทำงาน
แล้วขับรถได้
เฮ้ย
ขับรถได้ขับรถนี่ไม่กระพริบตาด้วย
ไม่หลับ
อะไงไง
ขับรถไปนี่ไม่มีกระพริบตาเลยตาแข็งนี่เลย
เฮ้ยถ้าคนเอาจริงถ้าคนไม่ได้นอนตาแห้งนะครับ
ใช่
ใช่ตาแห้ง
ตาแห้งน้ำในตาไม่น้อย
นี่ไม่มีเป็นไงนี่เป็นไง
ใช่
ปุ๊บ
เหมือนท็อปเนี่ยท็อปใกล้จะตาบอดแล้ว
ไม่กระพริบตา สัตว์
ยูทูบบอกว่าเสียตังค์จ้างมาทำไมวะคนแบบนี้
แล้วไม่ได้มีแค่ห้องบอลดูบอลอังกฤษนะนี่อันนี้เป็นความลับไม่เคยบอกใครนะ
อันนี้คือที่ อันนี้เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมว่าบ้านพี่ป๋องเขามีหลายหลังนะครับอันนี้คือบ้านที่เป็นส่วนตัว
เออ หลัง
มาอันนี้คือหลังเดียว
ครับ
ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวเลย
อ่า
ห้องนี้ดูเฉพาะบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เดินออกไปหน่อยนึงเป็นห้องเหมือนกัน
อ่า อ่า
ลาลิก้าสเปน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วทำไมต้องแยกอ่ะ
เออ
อ้าวมาคนละลีก
เวลาชนกัน
เวลามา
มันคนละลีกกันเลย
คนละลีก
แล้วแต่ผมอยากรู้แล้วเวลาชนกันแล้วไปดูยังไง
เออทำไง
เราดูบอลอังกฤษ
แล้วรู้ไหมว่าบอลสเปนเตะอยู่
รู้
รู้ว่าเขาเล่นยังไง
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ฟังจากหู
เฮ้ย
ภาษาสเปนก็ได้ไง
ภาษาสเปนก็ได้เหรอ
อย่างกินข้าว
เชสฟาเบรกาส
ไอสัตว์กูชอบตรงหัวเร็วด้วย
ไอ้เร็วด้วย เร็วด้วยอ่ะ เอาต่อนี่มึงต่อนี่ต่อนี่ต่อมึงต่อ
แหม
ไอ้สัตว์มึงเจอของจริงแล้ว
กูชื่อ
มึงเจอของจริง นี่ครับก็มาดิครับโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
อะไรนะกินข้าว กินข้าว
เชสฟาเบรกาส
แล้วถ้าง่วงนอน
หลุยส์เอริเก้
เฮ้ยจริงนะอันนี้จริงนะ
เฮ้ย สเปนอ่ะ
อันนี้จริงนะครับ
สเปนอ่ะ
ครับผม
คนถ้าไม่รู้คิดว่ามั่วซั่วไม่ใช่นะครับ
เออ
แล้วถ้า
ครับ
ง่วงนอน
เดวิดเดเคอา
อ้าวเฮ้ยนี่ของจริงนะครับอันนี้คือสเปนจริงๆนะฮะ
ครับสเปนดิสเปนจริงๆดิอ่ะ
แล้วมีห้องพรีเมียร์ห้องสเปน
เอาไปห้องสเปน
แล้วมีอีกไหมมีอีกไหม
มีเยอรมันฝรั่งเศสไหม
เลยไปหน่อยนึงจะเป็นเยอรมัน
ในบ้านเดียวกันนะ
ในภาคเดียวกัน
อันนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมมองอังกฤษ
เลยไปเดินไปหน่อย
อันนี้อังกฤษ
สเปน
อ่า
เยอรมันซ้าย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วเยอรมันดูบ้างดูตลอดไหม
สเปนฝั่งขวาเยอรมันฝั่งซ้าย
ภาษาเยอรมันก็ได้เหรอ
ได้สิครับ
ยังไงนะ
จริงเหรอ
ได้สิ
ถ้าเป็นแบบเฮ้ย ร้อน
โทมัสมุลเลอร์
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคำว่าร้อนคำเดียวเหรอ ทำไมมันยาวจังอะ ฮะ ไอ้เหี้ยคนด่าชิบหายมาได้ในคอมเมนต์ไอ้เหี้ย
ไม่เขาไม่ได้ด่าพี่ป๋องนะเขาด่าพวกมึงอ่ะพิธีกรก็ชงเกิน
เขาถาม ไม่ เขาถามหิวข้าวสเปนอะไรนะหิวข้าว
อยู่ข้าวเหรอ
หิวข้าว
เชฟฟาเบรกา
<laughs>